สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับใน ตอนที่ 7 นะครับ ของประสบการณ์การเป็น US Army นะครับผม วันนี้ก็จะขอเล่าแบบสบายๆก็แล้วกันนะครับฮะก็เมื่อ episode ที่แล้วนะครับ ได้เล่าถึงการได้รับคำสั่งนะครับ แล้วก็การเตรียมตัวที่จะไปอัฟกานิสถานนะครับผม ซึ่งผมก็ได้รับใบออเดอร์นะครับ ที่จะ ship นะครับทั้งกลุ่มเลยครับ ทั้งหมู่เลย มีทั้งหมดประมาณ เกือบ200 เกือบ200 นายทหารนะครับ ที่จะไปอยู่อัฟกานิสถานนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยลืมบอกไปว่า ชุดต่างๆนะครับ ชุดเสื้อผ้าชุดยูนิฟอร์มเนี่ยก็คือเราจะเอาชุดเดิมที่ใส่ในประเทศนะครับไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยนลายใหม่ เขาเรียกว่า camo uniform นะครับ เป็น camo flag pattern นะครับ ซึ่งก็จะมีภาพไว้ขึ้นไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแค่เสื้อผ้านะครับ เป้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ cover ของหมวกกันน็อกนะครับของ helmet นะครับ ก็เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งถุงมือสีถุงมืออะไรเปลี่ยนทุกอย่างก็คือเสื้อกันหนาว fleece นะครับ มันจะมีเสื้อกันหนาว หนากับธรรมดาก็จะเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับเป็นเซตนะครับ ซึ่งเราก็ได้มาหมดละ แล้วเราก็ ship ไปซะส่วนใหญ่นะครับ ก่อนถึงวันเดินทางประมาณ 2-3 วันนะครับ เขาจะบอกวันเดินทางล่วงหน้าก่อน 2-3 วันนะครับ ไม่นาน ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ ship ของทุกอย่างเนี่ยไปที่อัฟกานิสถานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ship ไว้ในโกดังละ เตรียมที่จะเอาขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับเรานะครับ ซึ่งการเดินทางเนี่ยตอนเดินทางออกจากประเทศนะครับ เดินทางออกจากสหรัฐอเมริกานะครับ เราก็จะมีแค่เป้นะครับผม เป้แล้วก็มีปืนส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดา คือใส่ยูนิฟอร์มนะครับ ไม่ได้มี plate หรือมีพวกป้องกันอะไรเยอะแยะนะครับ ก็คือใส่ชุดทหารธรรมดาครับ แล้วก็มีปืนแค่แล้วก็มีเป้แค่นั้นเองครับ คือบรรยากาศสบายๆ เราจะไปด้วยcommercial เครื่องบินนะครับ เครื่องบิน commercial นะครับ บินไปต่อเครื่องที่แคนาดานะครับ แล้วก็ไม่ใช่ต่อเครื่องไปพักเครื่องที่นั่น เพราะว่าเราจะใช้เครื่องเดิม เพราะว่าปืนทุกอย่างเนี่ยเราจะเอาไว้ใต้เครื่องนั้น ถือว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งจุดแรกที่เราจะไปเนี่ยเป็นประเทศคาจิสถานนะครับ ซึ่งคาจิสถานเนี่ยจะไม่ใช่ประเทศใน war zone นะครับ แต่จะเป็นที่ที่เป็นค่ายที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าค่ายอะไร ก็คือจะเป็นค่ายที่ทหารอเมริกันเนี่ยไปพักที่นั่นก่อนนะครับ ซึ่งการจะเดินทางเข้าประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยจะต้องเดินทางจากที่นั่นด้วยเครื่องบินทหารนะครับ ไม่ใช่ commercial airplane ละ ซึ่งผมก็จะมีภาพเครื่องบินทหารให้เพื่อนๆดูแล้วก็ flight ที่ผมนั่งไป ซึ่งก่อนคือเราจะไปพักที่คาจิสถานเนี่ย ประมาณ 7 วัน ซึ่งเขาไม่บอกนะว่าวันไหนที่เราจะได้ ship ไปที่อัฟกานิสถานเขาจะให้เราอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็พร้อมกับ train นะครับ training อย่างเช่นพวก roll over อย่างเงี้ยครับ พวก แบบจำลองที่เป็นการคล้ายๆว่าเวลารถกลิ้งนะครับ ตกถนนหรือตกอะไรเงี้ยครับเขาจะมีรถให้เราเลยพร้อมกับแกนหมุนหมุนหมุนรถนะครับ แล้วเขาจะบอกวิธีการออกจากรถให้เรานะครับ เป็นรถของทหารนะครับ ซึ่งถ้า panic แล้วเนี่ย ถ้าตื่นเต้นตกใจแล้วมันจะออกยากมากลำบากมากนะครับผมฮะ แล้วเขาห้าม เอา safety belt ออกเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุการตายนะครับส่วนใหญ่ ซึ่งผมไม่ทราบว่ากี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 90%นะครับของการตายเนี่ยก็คือการไม่ได้คาด belt ไม่ว่าจะโดนระเบิดหรืออะไรเนี่ย ถ้าใครคาด belt เนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่นะครับผมฮะก็คือได้ไปฝึกตรงนั้น แล้วก็ฝึกการระเบิดนะครับ การทำระเบิดคือไม่ถึงกับทำนะครับ แต่ให้เรารู้ว่า มันเป็นอะไรบ้าง มีสารอะไรบ้างที่จะใช้ทำระเบิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ฝึกการดูนะครับว่าเวลาเราวิ่ง convoy เนี่ย การ ยูนิฟอร์มของการขับรถเนี่ยเราจะต้องห่างกันกี่เมตรนะครับ แล้วก็ต้องห่างกันกี่ฟุต แล้วก็แต่ละคันต้องห่างกันเท่าไหร่ แล้ว convoy มีอะไรบ้าง แล้วก็เวลารถติดหรือว่าเวลารถหยุดจอดเนี่ย เราห้ามจอดรถตรงไหนบ้าง อย่างเช่น ถ้ารถเราวิ่งเป็นแถวไปใช่ไหมครับ เราต้องวัด กำหนดระยะห่างนะครับ แล้วถ้ารถข้างหน้าหยุดเราก็ต้องหยุดหยุดหยุดแต่ว่าเราจะไม่หยุดนะครับในระหว่างสะพานนะครับ แล้วก็การขับรถเราจะไม่ขับลงหลุมที่เป็นหลุมหรือเป็นเนินนะครับ แล้วเราจะไม่ขับออกนอกเส้นทางนะครับ ออกนอกเส้นทางถนนเนี่ยข้างนอกเนี่ยเราจะไม่ขับออกเด็ดขาดเลยครับ ฮะคือแล้วก็เราจะดูสายไฟแล้วก็คือเราก็จะดูรอบข้างก็คือเป็นการแบบว่า คือการดูรอบคือการขับรถเนี่ยการจะต้องเราต้องหูคือจะขับไปนอนไปไม่ได้นะคนที่นั่งข้างๆ คนที่นั่งข้างๆ ก็จะต้องช่วยดูนะครับ แล้วก็จะมีหูฟัง ทุกคนก็จะมีหูฟังนะครับ หูฟังแล้วก็มีการสนทนาการดู map คือทุกอย่างนี่ไฮเทคโนโลยีหมดเลยในรถคันนั้นอย่างเงี้ยครับ นี่คือการฝึกแต่ยังไงมันก็คือการฝึกใช่ไหมครับ แต่บรรยากาศของการฝึกเนี่ย ก็คือเราเพิ่งมาใช่ไหมครับ ขึ้นเครื่อง ตอนออกจากอเมริกามาต่อเครื่องแคนาดาก็ยังชิลๆกันอยู่นะครับ ยังคุยเล่นสนุกสนาน แต่พอจากแคนาดาเข้าไปคาจิสถานแล้วเริ่มที่จะตึงเครียดแล้วครับ ก็คือทุกคนเริ่มที่จะ คือให้ความสำคัญก็คือ มันเป็นเรื่องจริงแล้วใช่ไหมมันจะไม่สบายแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าอารมณ์มันจะขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอารมณ์ของผมเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า โอเค ทุกอย่างยังเป็นที่ต้องการเห็นต้องการเรียนรู้ยังโลกใสสว่างโลกสวยงามอยู่นะฮะ <laughs> ครับ แล้วเราก็พักตรงนั้นแล้วก็เข้าคอร์สอบรมอะไรเงี้ยตามวันเวลาตามกำหนดการนะครับ ซึ่งบรรยากาศของที่นั่นเนี่ย เราไปถึงเดือนสิงหานะครับปลายปลายเดือนสิงหานะครับ ซึ่งอากาศก็มีหิมะตกนะครับที่คาจิสถานนะครับ มีหิมะตกแล้วก็ ก็มีภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ฮะแล้วก็เราอยู่ที่นั่นประมาณเกือบ 7 วันครับ ส่วนการนอนนี่คือการโรงนอนใหญ่เลย แล้วก็มี rack เก็บปืนนะครับ rack เก็บปืนพร้อมล็อก แล้วก็จะมีเวรยามเฝ้าปืน ซึ่งเราก็จะ take turn กันเฝ้านะครับ เฝ้าอาวุธเรานะครับ แล้ววันที่ได้รับกำหนดการก็มาถึงนะครับ เขาจะบอกล่วงหน้าประมาณ 1-2 วัน ซึ่งการบอกกำหนดการล่วงหน้าเนี่ยเขาจะไม่ ลืมไป ว่าการอบรมเนี่ยจะมีอย่างนึงคือโซเชียลมีเดียนะครับเขาห้ามโพสต์เด็ดขาดนะครับ ว่ากำลังจะไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับแต่กระทั่งโพสต์รูปถ่ายนะครับ โพสต์รูปถ่ายของ พาหนะยานยนต์เนี่ยห้ามมี bumper number นะครับ ห้ามมีตัวเลขของ เขาเรียกว่ารถนะครับของรถที่เราถ่ายเนี่ยห้ามมีตัวเลขห้ามมีหมายเลขบ่งชี้ว่า เป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเป็นรถอะไรนะครับ คือฝ่ายนู้นเขาจะได้ไม่ คือเขาก็มีเทคโนโลยีนะครับ ที่จะ track ได้ว่า โลโก้ bumper เท่านี้อยู่ตรงไหนของประเทศหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็มีเทคโนโลยีสูงเช่นกันนะครับผม ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราได้รับคำสั่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ประมาณ 2 วันนะครับ เริ่มตื่นเต้นมากๆนะครับ แล้วสุดและแล้วเนี่ยเราก็เริ่มแพ็คของนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มเตรียมตัวนะครับ ก็คือก่อนจะเข้าอัฟกานิสถานเนี่ย เราจะต้องแต่งตัวครบเลยทั้ง plate นะครับ ทั้งไอ้ป้องกันกระสุนนะครับ เสื้อเวสนะครับ แล้วก็มี plate ข้างหน้า 2 อันหนักมากนะครับ พร้อมด้วย ปืนทุกอย่างนะครับ แล้วก็หมวกกันน็อก แล้วก็มี eye protection นะครับ ก็คือแว่นตากันกระสุน คือทุกอย่างต้องพร้อมนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นหนึ่งในยูนิฟอร์มนะครับ อย่างเช่นแว่นตาเงี้ยเขามีทั้งให้ทั้งกลางวันกลางคืน เลนส์ใสเลนส์ขุ่นนะครับ คุณจะใส่เลนส์ไหนก็ได้แล้วแต่เขามีให้ไม่ขาด แต่ you ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ แล้วส่วนเครื่องบินทหารที่เรานั่งไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นรูปนะครับ ผมก็ลงรูปไปให้เพื่อนๆดูเช่นกันนะครับ ตอนไปเนี่ยทุกคนจะเงียบนะครับ ทุกคนจะนิ่ง คือผมนี่แบบว่าขนลุกมากอะครับ คือเพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องStar Trooper ไหมครับ ความคิดผมอย่างนั้นเลยว่าจะมีแบบว่าบินอยู่ข้างบนแล้วจะมีอะไรยิงจากข้างล่างขึ้นมาไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่มันไม่ขนาดนั้นนะมันไม่ใช่หนังเอเลี่ยนอย่างนั้น แต่ว่าจินตนาการเราว่าเมื่อไหร่จะลงถึงพื้นอะไรเงี้ยครับ แล้วเครื่องบินทหารเนี่ยมันจะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ เวลาขึ้นเวลาลงเนี่ยมันไม่สุภาพนุ่มนวลเหมือนเครื่องบิน business พวก commercial เครื่องบินนะครับ มันจะแบบว่ากระแทกนี่ คือเหมือนเครื่องบินจะแตกอะครับกรึ้งกรึ้งอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันเป็นประสบการณ์เราที่ว่าแต่เขาก็เตือนไว้แล้วนะครับว่าเครื่องบินมันก็ไม่นุ่มนวลนะครับซึ่งการนั่งเนี่ยเราก็จะนั่งเป็นแถวนะครับแถวข้างๆนะครับเหมือนในหนังนะครับเหมือนในหนังที่เรา ดูว่าเวลาเราไปส่งเวลาเห็นทหารไปสงครามอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะนั่งเครื่องบินไปสองข้างเป็นอย่างนั้นเลยครับแต่มันจะเครื่องบินใหญ่มากซึ่งผมคิดว่าผมได้ออกจากทหารแล้วเนี่ยผมปลดประจำการปี 2015 นะครับผมออกจากทหารแล้วผมก็น่าจะโพสต์ได้นะครับโพสต์ รูปภาพนะครับซึ่งบรรยากาศเราก็จะเห็นกันว่าเราก็จะตระหนกตกใจกันทุกๆคนนะครับฮะ จากนั้นพอเราไปถึง อัฟกานิสถานนะครับก็คือทุกอย่างมันก็มืดนะครับเราก็ขนของเราลงแล้วก็ คือเขาจัดทุกอย่างให้เรียบร้อยละว่าเราจะอยู่ที่ไหนตึกไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งผมก็ถ่ายรูปมาค่อนข้างน้อยพอสมควรครับแต่ว่าก็ยังพอมีรูปโชว์ให้เพื่อนดูบ้างว่าที่นอนอะไรเป็นไงซึ่งสะดวกสบายมากมีคนทำความสะอาดห้องน้ำเวลาซักผ้าเขาจะมีคนรับซักผ้าให้นะครับเราแค่เขียนชื่อบนเสื้อผ้าเราแล้วก็ใส่เป้ไปแล้วก็เอาไปหย่อนแล้วอีก2วันก็ไปรับอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาจะมีถุง laundry ให้ถุงส่วนตัวเราเลยทุกอย่างที่ได้เนี่ยจะต้องเก็บไว้กับเราเขียนชื่อทุกอย่างของจะไม่มีหายนะครับก็คือกลับมาก็สะอาดคือทุกอย่างสะอาดสะอ้านนะครับ พอไปถึงอากาศที่นู่นนะครับตอนแรกผมก็นึกว่าอากาศบรรยากาศนี่มันจะเป็นทะเลทรายนะครับ หน้าร้อนก็ร้อนมากนะครับส่วนหน้าหนาวหิมะนี่โอ้โหเยอะมากแต่เป็นช่างนะครับผมต้องทำงานเขาเรียก motor pool นะครับเป็นที่เป็นโรงซ่อม มันจะมีโรงซ่อมแล้วก็มันจะมีข้างนอกนี่เป็นที่จอดรถเป็นหลายร้อยคันเลยครับ ซึ่งเราจะต้องเดินซึ่งช่างเราต้อง take care ทุกๆคันนะครับตามกำหนดระยะเวลาซึ่งเขาจะมีกำหนดระยะเวลาให้เรานะครับ ซึ่งการทำงานที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อใน episode หน้านะครับผมฮะซึ่งไม่รู้ว่าผมตอนไปแรกๆเนี่ยผมตั้งใจขยันทำงานยังไงนะครับแล้วผม ก็ลองดูกันหลักการใช้ชีวิตของผมนะครับว่าจะเป็นยังไงอยู่ที่โน่นการอยู่การกินจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งมาแล้วสนใจจะติดตามนะครับผมก็กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งส่วนคลิปนี้ขอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ